ขานายโอเคแล้วเหรอ
แค่นี้ไม่เท่าไรหรอก
ฮะงั้นเหรอ เขายังชั่ว
ต่อไปก็ระดับประเทศแล้ว
เออใช่ฉันจะพยายามเผื่อพวกนายนะ
เออ หรือว่านี่นายไม่รู้เหรอ
เอ๊ะ
โรงเรียนเทโคคุก็จะได้ลงแข่งระดับประเทศ เพราะว่าเป็นแชมป์ปีที่แล้ว ก็เลยสามารถเข้ารอบไปได้โดยอัตโนมัติน่ะ
เอ๊ะ
เป็นหน้าที่ของเทโคคุที่ไม่เคยแพ้และหน้าที่ของฉันด้วย แต่ว่า พวกเราได้มีเป้าหมายใหม่แล้ว
ฮะเป้าหมาย
การล้างอายกับไรมง จะเกิดขึ้นในการแข่งนี้
นั่นนะสิ จะได้แข่งกับเทโคคุอีกครั้งเหรอเนี่ย
อืม
อืม ตอนอีเลฟเว่นในตำนาน สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่เห็นเป็นไรเลยอีกครั้งก็ได้พวกเราน่ะได้เป็นแชมป์แล้ว
ได้เป็นแชมป์แล้ว
โค้ชครับผมขอเพิ่มชาชูเมนครับ
ผมขอข้าวผัดรวมมิตรฮะ
ได้กินกันเข้าไปเยอะๆเลย
ผมขอส้มตำจานหนึ่งครับ
เดี๋ยวตามให้
แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าจะได้แข่งกับเทโคคุอีกเนอะ
ได้แข่งกันในสนามอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็เริ่มตื่นเต้นแล้วเนอะเฮ้ยอ้าวเกี๊ยวซ่าได้แล้วนี่
เรื่องนั้นหมายถึงพวกนายจะต้องชนะต่อเนื่องไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศเลยนะ
เฮ้ย
โรงเรียนแชมป์เก่าน่ะจะอยู่คนละกลุ่มกับโรงเรียนในเขตเดียวกันในการแบ่งสายทัวร์นาเมนต์นะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีทางได้แข่งกันนอกจากรอบชิงชนะเลิศ
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอ จะได้แข่งรอบชิงกับเทโคคุอีกเหรอ
นี่นี่ใจเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย
คุณนัตสึมิทำไมรู้ละเอียดขนาดนั้นล่ะคะ
กฎของการแข่งขันน่ะฉันน่ะอ่านทุกบรรทัดแล้วล่ะ เข็ดแล้วที่ต้องมาร้อนรนเพราะว่าไม่รู้กฎดีนะ
สมกับเป็นรุ่นพี่นัตสึมิพึ่งพาได้จริงๆเลย
งานธุรการเป็นงานที่ฉันถนัด จากนี้คุณโอโตนาชิก็ดูแลเรื่องข้อมูลส่วนคุณคิโนะก็ดูแลเรื่องผู้เล่นก็แล้วกันนะ
ค่ะ
อร่อยจังเลยอ่ะ
มาบอกผลว่าแพ้แบบนี้คงจะไม่อยากฟังใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าความพ่ายแพ้นี้ก็มีความหมายไม่สิ เพราะความพ่ายแพ้นี้ มันทำให้ผมได้เรียนรู้ครับ
มา
ไม่ต้องมาขอโทษฉันหรอก
เอ๊ะ
ฉันน่ะ ฝากเธอให้คุณคางายาม่าเป็นคนดูแลเกินไป
คุณพ่อ
ให้เธอรับภาระความคาดหวังโดยที่ตัวฉันเองไม่ได้ทำอะไรเลย แต่กลับคิดว่ากำลังได้มอบความรักให้กับลูกไปแล้ว พ่อแบบนี้มันน่าอายจริงๆ ดูเหมือนว่าเธอจะได้เรียนรู้ด้วยตัวเองมากกว่าที่ฉันคาดหวังเอาไว้แล้ว นั่นก็คือคุณค่าที่มากกว่าการเป็นแชมป์สามปีซ้อน ตามสัญญา
ถ้าเรื่องรับฮารุนะมาอยู่ไม่ต้องแล้วล่ะครับ
เอ๊ะ
ผมเองก็คิดว่าได้มอบความรักโดยการที่จะรับเขามาอยู่ด้วย เป็นพี่ชายที่น่าอายจริงๆเลยครับ หรือว่าผมจะเหมือนคุณพ่อ
อย่างนั้นเหรอ
ขอโทษนะครับขอเส้นกับเนื้อเพิ่มหน่อยครับโค้ช
ของผมขอชาอูหลงครับ
โค้ชครับขอเกี๊ยวซ่าอีกจานครับ
ฉันก็ขอสั่งเพิ่มเหมือนกันนะคะ
โทษทีนะเกี๊ยวซ่าได้แค่อีกจานเดียวนะ
ถ้างั้นให้นัสมิจังแล้วกัน
นัสมิจังเหรอ
ย้ายจะโอ้คือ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 ว่ามันเผลอไปอ่ะ
ก็ไม่เลวเหมือนกันนะเรียกแบบนั้น
เอา เนียนไปเนียนไป
แต่ว่าอย่าลืมที่จะเคารพฉันในฐานะตัวแทนผู้อำนวยการก็แล้วกัน เพราะคำพูดฉันคือคำพูดผู้อำนวยการ
ถ้างั้นครั้งนี้ผู้อำนวยการจะพูดอะไรกับพวกนี้ดีล่ะ
ชมรมฟุตบอลตอนนี้พูดได้ว่าแบกเกียรติยศของโรงเรียนไรมงเอาไว้ ชนะการแข่งระดับประเทศให้ได้นะ
โอ้ทำได้อยู่แล้วเนอะ อืมเอาละลุยกันเลยต้องเอาชนะทั้งประเทศให้ได้
ต้องเอาชนะทั้งประเทศให้ได้ ฉันว่านะเอโดเขาแฟนตาซิสต้าดีเนอะ
เอ๊ะคำนี้ไม่ใช้กับผู้รักษาประตูหรอก
ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ความหัวไวของเขา มีความช่างคิดแบบที่ใครก็คาดไม่ถึง ไม่ใช่แค่การเล่นบอลแต่เวลาอยู่กับเขาเนี่ยก็รู้สึกเหมือนว่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเลยละ
นั่นสิ นั่นแหละเอนโดคุงเลย
โรงเรียนเทโคคุน่ะจะพยายามอย่างสุดชีวิตไม่ให้โดนแย่งเก้าอี้ ขนาดเพื่อนในทีมก็ยังไม่ยอมให้กันเลย จนลืมไปว่าฟุตบอลน่ะมันสนุกขนาดไหน ฉันน่ะรักทีมนี้นะ แล้วก็รักฟุตบอลด้วย
ขอโทษนะครับวันนี้หมดแล้ว
ฮะ
อุคิชิมะ
ฉันยังไม่ถูกลืมไปเหรอเนี่ย
ก็เพิ่งจะนึกถึงเมื่อเห็นหน้าเนี่ยแหละ
ปากดีเหมือนเดิมเลย ได้ยินว่าไรมงเอาชนะเทโกคุได้แล้วสินะ ฉันก็เลยอยากเห็นหน้านายขึ้นมาเลย
งั้นเหรอ หมอนี่แหละกัปตันทีมชมรมฟุตบอลเอนโดมาโมรุ
ฮะเอนโด เป็นอะไรกับคุณไดสุเกะเหรอ
หลานชายน่ะ
งั้นเหรอ อย่างงั้นเหรอ
เอ๊ะหรือว่าคนคนนี้ก็เป็น
ใช่หนึ่งในอินาซึมะอีเลฟเว่นไง
ฮะว่าแล้วเชียวผมน่ะตั้งแต่รู้เรื่องอินาซึมะอีเลฟเว่นจากคุณตาก็คลั่งไคล้มาตลอดเลยล่ะครับ อินาซึมะอีเลฟเว่นในตำนาน
ตำนาน
ครับ ทั้งแข็งแกร่งแบบสุดยอดแล้วก็ไร้เทียมทานด้วยโอ้ยเท่มากๆเลยเท่แบบสุดยอดไปเลยล่ะครับ
แล้วรู้หรือเปล่า เรื่องเศร้าของอินาซึมะอีเลฟเว่น
เออเออ รู้สิครับ
งั้นเหรอ
แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ความแข็งแกร่งของอินาซึมะอีเลฟเว่นเปลี่ยนไปนี่ครับ ถ้าไม่มีอุบัติเหตุครั้งนั้นก็ต้องชนะต่อไปได้เรื่อยๆแน่พวกผมเองก็อยากจะแข็งแกร่งขึ้น เหมือนกับอินาซึมะอีเลฟเว่นเลยครับ
ฉันไม่น่ามาที่นี่เลยจริงๆ
อ้าวทำไมครับ เออ คุณลุง คุณลุงครับ
หืม
<laughs> ทำไมอยู่ๆที่ได้รีบกลับล่ะครับ
อย่าทำเหมือนฉันเป็นฮีโร่เลย
เอ๊ะ
อินาซึมะอีเลฟเว่นน่ะไม่ใช่ฮีโร่ ไม่ได้ยิ่งใหญ่อย่างที่นายพูดหรอกนะ
อ้าวทำไมล่ะครับ คุณลุงเองก็เป็นหนึ่งในทีมไม่ใช่เหรอครับอินาซึมะอีเลฟเว่นของคุณตา
อินาซึมะอีเลฟเว่นน่ะท้อใจไปแล้ว เรื่องฟุตบอลน่ะ
ถอดใจแล้ว
พวกฉันน่ะ ไม่มีใครคิดจะลุกขึ้นสู้เลยสักคนเดียว ทุกคนทิ้งฟุตบอลกันไปหมดแล้ว
ฮะ
ถึงจะเล่นเพื่อแข่งไม่ได้แต่ก็น่าจะเล่นฟุตบอลบนสนามหญ้าต่อไปได้แท้ๆ แต่ว่าพวกเรา ก็ไม่ได้ทำ
คุณลุง
นี่แหละความจริงของตำนาน อินาซึมะอีเลฟเว่นก็คือหมาขี้แพ้ที่ทิ้งฟุตบอลไป ก็เท่านั้นแหละ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะทำไมมาที่ร้านไรไรเคนล่ะ
ฮะ
คุณลุงน่ะตอนนี้ก็ยังรักฟุตบอลอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่ได้มาหาลุงฮิบิกิไงล่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะก็มาเล่นบอลอีกครั้งหนึ่งเถอะครับ
อะไรนะ
ลุงฮิบิกิน่ะ กลับมาเป็นโค้ชฟุตบอลให้กับพวกเราครับ พวกเรามาเล่นบอลกันเถอะนะครับ ที่ริมแม่น้ำนั่นน่ะ
เล่นเถอะนะอุคิชิมะ
อิบิกิ
เช้าวันอาทิตย์อินาซึมะอีเลฟเว่นจะรวมตัวกันที่ริมแม่น้ำตกลงนะ
รวมตัวเหรอ
เมื่อกี้บอกว่าอินาซึมะอีเลฟเว่นใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อจริงนะอินาซึมะอีเลฟเว่นจริงๆเหรอ
ฉันตัดสินใจแล้วเราจะซ้อมแข่งกับไรมงอีเลฟเว่น
โอ้โห สุดยอดเลย
แสดงให้เห็นกันหน่อยตำนาน
จะได้แข่งกับอินาซึมะอีเลฟเว่นจะได้แข่งแล้วจะได้แข่งกันจริงๆแล้วชโย ได้แข่งแล้วชโย
นักเตะ
แข่งสายฟ้า ไปลุยเลย
ขอบใจนะที่มาช่วยเป็นกรรมการให้นะ
อะไรกัน อินาซึมะอีเลฟเว่นคืนชีพทั้งทีจะให้อยู่เฉยๆได้ยังไงกันเล่า
เหมือนฝันเลย ได้เล่นฟุตบอลกับอินาซึมะอีเลฟเว่นแบบนี้
ตำนานเมื่อสี่สิบปีฟื้นคืนชีพอีกครั้ง
จะใช้ไม้ตายอะไรกันอยากเห็นจังเลย
เป็นไงบิรุดะวิ่งไหวไหม
ไหวฟิตเปรี้ยเลย
นึกถึงสมัยก่อนขึ้นมาเลยล่ะ
จะยอมแพ้เด็กมอต้นไม่ได้นะพวกเรานะ
ใช่
ฝีมืออยู่แล้วอ่ะไม่สิต้องฝีเท้า
ใช่แบบมีมุกอะไรทีมคนแก่แล้ว
ครูซึงตะจากกิจกรรมแนะแนวนี่
ครูไปอินาซึมะอีเลฟเว่นด้วยเหรอเนี่ยข่าวใหญ่เลยล่ะ
เจ้าของร้านขายสูทหน้าสถานีด้วยนะครับ
คุณคามิโมระร้านตัดผมด้วย
ทุกคนน่ะเป็นคนที่เคยเห็นในเมืองไรมงทั้งนั้น
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
อ๋ออ๋ออรุณสวัสดิ์
คุณหนูครับวันนี้ผมขอหยุดงานไปดู Girls' Generation หน่อยนะครับ แป๊บหนึ่งครับที่ผ่านมาทั้งหมดล้อเล่นครับ จะไปเล่นบอลครับ
ปาโทระ นี่เธอเป็น
นักฟุตบอลครับ
ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เห็นพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง
ฟังนะ วันนี้เราจะต้องอวดฝีมือใส่ไปให้เต็มที่เลย
เจ้าหนูดูไว้ให้ดีๆล่ะ นี่แหละฟุตบอลของอินาซึมะอีเลฟเว่น
เอ๊ะเตะลูกเขี่ยเลยเหรอ
เฮ้ยว้าวืดป้าโอ้ย
โอ้
นึกจะโชว์ซะหน่อย แม่เสียฟอร์มหมดเลยเขิน
โอเค จะเอ๋อ้าวนั่น
โทษทีนะฮิบิกิกะว่าจะสกัดเอาไว้ให้นะ
นี่
ขายหน้าคนในตระกูลไรมงจริงๆเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
จะให้
เฮ้ยฮะ
เอาเข้าไป
อะไรกันเนี่ยเด็กหนุ่มๆเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักคำว่าเกรงใจหรือไง
อ๋อฮะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยถึงผ่านไปสี่สิบปีแล้วก็เถอะแต่ความเก่งของอินาซึมะอีเลฟเว่นก็ไม่น่าหลุดร่อนแบบนี้
เนี่ยเหรอ อินาซึมะอีเลฟเว่นในตำนาน
ไม่ได้ฝึกอะไรเลยนั่นนี่
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ยยังไงก็ไม่ไหวเหรอเนี่ย
เฮ้ยได้เท่านี้ก็บุญแล้วแหละ
เฮ้อมาตั้งสี่สิบปีแล้วนี่นะ
ใช่
เอนโด คนพวกนี้ไม่เห็นจะสุดยอดตรงไหนเลย
ฮะ
เท่านี้ก็เข้าใจแล้วสินะว่าอินาซึมะอีเลฟเว่นในตำนานน่ะไม่มีอีกแล้วล่ะ
มันไม่เกี่ยวกับตำนานแล้วครับ ทำไมถึงเล่นกันไม่เอาจริงเลยล่ะครับเนี่ย เล่นแบบไม่มีวิญญาณกันเลยแบบนี้เน่ะ มันรู้สึกอายฟุตบอลที่พวกคุณลุงเองรักมากเลยล่ะครับ
แข่งครั้งนี้ถ้าจะไม่ได้อะไรเลยนะ โอ้ย
ย่า
เฮ้ย
ไงฮะ อุคิชิมะสกัดไว้
อ๋อ
อ๋อมาเข้าไม่ได้
อัคคีสลาตัน
สนิมกินซะแล้ว ยังไงมันก็จบไปตั้งแต่ตอนที่เราถอดใจแล้ว ฟุตบอลของพวกเรานะ
ไม่ไหวเลยแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวใช่ เขาวิ่งกันเลยแล้วนะจะไปเตะอะไร
พวกนายนะทำไมน่าสมเพชแบบนั้น
ฮิบิกิ
พวกเราน่ะเป็นอินาซึมะในตำนานนะ แล้วที่นี่ก็มี พวกเด็กๆที่วาดฝันถึงตำนานนั้นอยู่ด้วย
ฮะ โค้ช
พวกเรามีหน้าที่ต้องแบกรับความรู้สึกนั้นเอาไว้สิ แล้วก็ตอบสนองความรู้สึกนั้นด้วย ในฐานะอินาซึมะอีเลฟเว่นตัวจริง
อินาซึมะ อีเลฟเว่นตัวจริง
เอาแล้วนะ
ทางนี้เลย
เอาเลยย่า
พวกเรา พวกเรานะ
คืออินาซึมะ
อีเลเว่น
ไร้เทียมทานเรียงเรียง ในที่สุดก็ตาสว่างแล้ว
มาพิสูจน์กันหน่อย ว่าตำนานเป็นความจริง
ได้เลย
ทางนี้เลย
มาฝากด้วยนะ
ว่าเอาจะเอา
มาสเตอร์
โอ้ น้องเห็นมายา
มัดเพลิงเลือดเลือด
โอ้โห
มังกรขยับ
คอยดูแล้วกัน นี่ละอันเทวะบรรพบุรุษ
โอ้โหสุดยอดเลยบรรพบุรุษสุดยอดจริง
ๆเอาละอุคิชิมะโชว์ฝีมือหน่อย
ฮิรุดะ
โอ้ยย่า ไอ้
ย่า
ย่าเฮ้ย เฮ้ย อย่างนั้นแบบนี้ละอินาซึมะอีเลฟเว่น yes
คืนชีพแล้วจริงๆด้วยสินะ
ๆสุดยอด เมื่อกี้น่ะท่าอะไรเนอะ ฮะ เออกรรมการขอเวลานอกครับขอเวลานอกแป๊บหนึ่งครับ
บอลไม่มีขอเวลานอกหรอกนะ
แต่ว่ามันเรื่องสำคัญนะครับได้โปรดเถอะครับ
งั้นก็ได้
<laughs> ขอบคุณมากครับ ทุกคนมานี่หน่อย เจอแล้วล่ะท่าระบำเพลิงพญาไก่เล่นลม
ระบำเพลิงพญาไก่เล่นลมเหรอ
อ่านออกแล้วเหรอ
ใช่ แถมยังเห็นตัวอย่างกับตาแล้วด้วยต้องทำบ้างให้ได้เลยนะ
แล้วจะให้ใครทำล่ะ
ก็ ถ้าแบบเนี้ยใช้ speed ฟิวไปแล้วก็ใช้แรงกระโดดดึงดื๋ย
ขั้นตอนเยอะเหลือเกิน
ภาษาต่างดาวเหมือนเดิมเลย
สปีดกับกระโดดเหรอ ก็ต้องชมรมกรีฑาอย่างฉันสิ
เออ คาเซมารุน่ะเหมาะสมที่สุดแล้วอีกคนก็เป็นโกเอ็นจินะ
ทำไมไม่ไปคุยกับเขาล่ะ ผมเป็นตัวสำรอง ไม่มีท่าไม้ตายอะไรด้วย เงาก็จางด้วย ตอนแรกฉันก็เป็นตัวสำรองเหมือนกันฮะจริงเหรอครับ ถึงอย่างนั้นก็อย่าประมาท ฟุตบอลไม่ได้แข่งขันกันบนสนามแค่สิบเอ็ดคนเท่านั้น เราต้องเตรียมพร้อมที่จะลงเล่นอยู่ตลอดเวลาทั้งตัวทั้งใจเลย สักวันเวลาที่จะแสดงตัวตนก็จะมาถึงแน่ ตัวตนเหรอ
เอาละคาเซมารุโกเอนจิ ฝากด้วยนะ
โอ้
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 โอ้โห คิดจะใช้ท่านั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย โอ้ฮะโอ้โอ้
เยอะ
โอ้
อย่าใจร้อนพวกเราต้องทำได้แน่
อุกิชิมะทำให้ดูอีกครั้งสิ
ได้ดูดีๆล่ะ
อืมเฮ้ยยะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอ๋อ
เจอกันที่จุดนัดพบนี่
ย่า รู้แล้ว
ระบำเพลิง
ระบำเพลิงพญาไก่เล่นลม
พญาไก่เล่นลม
ฮะเทวะ โอ้ย โถ่
กุญแจของท่านี้คือระยะห่างของสองคน
เอ๊ะ
ทั้งสองคนต้องอยู่ห่างจากบอลเท่าๆกันและต้องสปีดเท่ากันไม่งั้นก็ทำไม่ได้
แบบนี้นี่เอง
อย่างนั้นเองเหรอ
โอ้ช่างสังเกตมากๆเลย
เฮ้อ
คาเซมารุโกเอนจิลุยเลย
โอ้
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
อึ๊บอ่าฮะ
เอาแล้วนะ
เข้ามา
ตอนนี้แหละ
สังเกตได้แล้ว
เฮ้ย ระบำเพลิงพญาไก่เล่นลม
ทำได้แล้ว
ยอดเยี่ยมมาก
Yes
ฮิบิกิ ฉันนึกออกแล้วล่ะ
ฮะ
ว่าฟุตบอลน่ะสนุกมาก เนอะทุกคน
เออใช่
เห็นด้วยอย่างแรง
เฮ้อ
ถ้าเป็นเด็กพวกนั้นจะไม่ใช่แค่ตำนาน แต่อาจจะเป็นอินาซึมะอีเลฟเว่นตัวจริงเลยก็ได้นะ
อ่า
เอาละ ต่อไปก็ถึงการแข่งระดับประเทศแล้ว
โอ้